สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยว จากประเทศไทยค่ะ เกือบบอกจากประเทศไอซ์แลนด์แล้วพี่น้องเอ้ยมา วันนี้ลงมาเก็บละมุดค่ะเมื่อวานเก็บได้ถังหนึ่งนะคะ ก็เอาไปให้แม่ล้างก็ เก็บไว้ในลังเรียบร้อยล่อแต่วันสิสุกสองมือก็สุกหรอกพี่น้องเพราะมันแก่เต็มที่แล้วนะคะละมุดมันลูกเล็กก็จริงแหละแต่ว่าคือเขาดกมากเลยเขาเลยลูกไม่โตนะลูกไม่โต ฝั่งนี้น่าจะเก็บได้หมดแหละเพราะเท่าที่ยายหน่อยมาเขาเกิดแล้วนะมาก็สามเดือนกว่าแล้วพี่น้อง บางทีซุกค่าต้นก็มีแหละพี่น้องวันนี้ยายหน่อยการได้อุปกรณ์นะคะเพราะต้นมันสูงคุณข้างล่างข้างบนนู่นยายหน่อยจะตัดนะจะตัดส่วนอ่าลำไยต้นนี้นะยายหน่อยก็แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเขากำลังแตกค่ะกำลังรัดกำลังรัดสิออกดอกว่าคือบ่ออกดอกก็สร้างเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นอยากออกย่ำใดก็ให้เพิ่นออกนะคะเพิ่นบ่อยากออกก็แล้วแต่คันใบหลายยายหน่อยก็ตัดคือเก่าเลยพี่น้องเมื่อวานนี้เก็บสองต้นนู้นนะ เมื่อวานเก็บสองต้นนู้นก็ได้ไปถังหนึ่งต้นนี้ก็ยังเก็บไม่เสร็จต้นนี้ก็ยังเก็บไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็กำลังเจริญเติบโตนะคะ มังคุดมังคุดละมุดลำไยนะคะ มังคุดละมุดลำไยมีเงาะมีทุเรียนนะคะไม่ยังดอกอยู่แต่ในสวนเลยพี่น้องอยู่แต่ในสวนฟังข้าวฟังข้าวอยู่ในสวนเลยพี่น้องยายหน่อยพามาดูตรงนี้มันแตกอ้ายวันนั้นยายหน่อยตัดนะ เห็นเขาเหมือนว่ามีปวกเจาะพี่น้อง เหมือนนี่ปวกเจาะยายหน่อยก็เลยตัดให้เตียนนึกว่าเขาสิบรอดนะนึกว่าเขาจะไม่รอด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 นะคะกำลังแตกนะคะกำลังแตกเงาะก็กำลังออกดอกพี่น้อง เงาะก็กำลังออกดอกกำลังออกดอกนะคะ ว่านกับมาตอน้ำ มาตอน้ำตาม <laughs> ภาษาไม่ใช่หน่อยเลยพี่น้องก็ต่อเองนะคะ ก็ต่อเองนี่ดูดอกเงาะดอกเงาะนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วแต่คงไม่ได้กินหรอกพี่น้องกลับประเทศไอซ์แลนด์สกอนแหละ นกเขาสองตัวนกเขาเห็นนกเขาไหมคะเห็นนกเขาไหม นกเขา อะไรนะนะ นก <laughs> เห็นนกเขาไหมนกเขาอยู่เกาะอยู่กิ่งสะตอนะคะ นกเขาสองตัวนะคะ มันไม่กลัวยายหน่อยนะเอ่อนกในสวนเนี่ยไม่กลัวเราเลยนะ ไม่กลัวเราเลยเพราะมันเห็นไม่ยายหน่อยเสมอพี่น้องเขาเห็นไม่ยายหน่อยเสมอเขาก็เลยบ่สนใจว่าไม่เราจะมาทำร้ายเขานะคะ ส้มโอส้มโอต้นนี้ก็เป็นส้มโอนะคะเขากำลังเจริญงอกงามนะคะ นี่เห็นไหมลำไยต้นนี้ยายหน่อยตัดเตียนเลย ตัดโล่งเลยนะ ก็เริ่มต้นเขาใหม่ ก็กำลังแตก กำลังแตกพี่น้อง อืม กำลังแตกกำลังแตกวันนี้คงไม่มีแรงพอที่จะทำต้นนี้นะ ไม่มีแรงพอที่จะทำต้นนี้นะเพราะว่ามันใหญ่มันหนาน่าจะทำหลายวันอยู่แหละ หรือว่า สั่งให้เขามาทำแล้วก็ชี้ไหมชี้ว่าควรจะเอากิ่งไหนควรทำกิ่งไหน เป็นอีหยังล่ะสู สูเป็นหยัง สูเป็นหยังเขาคอกไม่ได้ อาจะเปิดให้จะเปิดให้ อันนี้ก็กำลังปลูกนะคะกำลังปลูก เต็มสวนแล้วพี่น้องสวนหญ้าที่มองเห็นก็ว่าให้ตั๊กแตนนะคะ อ่าเปิด อ่าเข้ามาเปิดให้แล้ว เปิดให้แล้วโวยวายกันจัง นะคะโวยวายกันจังนะคะ ดูชมพู่ต้นนี้ มันอ่าดอกดกมากเลย คงจะเอาออกแล้วล่ะหรือ ยังไงจะเอามุ้งออกไหมหน่อยกลางมุ้งให้มันพี่น้องมันบ่มักมุ้งบ่ ล่วงล่วงเต็มเลยนะ บ่มักมุ้งบ่พี่น้อง กำลัง ลูกเยอะลูกเยอะนะคะเดี๋ยวนุ่นบอกฝรั่งบอกสีดาสองหน่วยนะคะสีดาสองหน่วยก็แรงไม่ถึงพี่น้องสวยแน่หน่อยกับพักผ่อนแล้วเพราะแดดมากบอกหน้ากับเก็บได้แล้วพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้จังได้ก็ต้องเอาละมุดต้นนี้ให้แล้วสิตัดกิ่งน้ำนะคะเดี๋ยวยายหน่อยก็ จะทำงานแล้วนะคะก่อนทำงานก็อยากจะมีเรื่องจะพูดอยู่หน่อยนึงเลยพี่น้องเขาคนอยู่ใน เหตุการณ์คนฟังข่าวนะคะไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นก็รับรู้หมดแล้วพี่น้องอะและก่อนที่จะทำงานให้เสร็จยายหน่อยก็มีเรื่องอยากจะพูดกับเขาบ้างนะคะอยากจะมีเรื่องจะพูดกับเขาบ้างในดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันหรือตั้งแต่วันที่ยายอุ่นจากไปนะคะวันที่ยายอุ่นอ่าอันมือสุดท้ายที่ลูกหลานเพิ่นมานางบึงนางอ่าเฝ้านะพี่น้องก็นะก็ ถามว่าอบอุ่นบอก็อบอุ่นด้วยความเสียใจนะพี่น้องยายหน่อยก็นางเฝ้าน้ำเพิ่นคือกันนางเฝ้ากะบ่ได้นางเฝ้าอยู่มองหันนะพี่น้องก็นางเฝ้าหน้าจอแหละนางเฝ้าหน้าจอคลิปของอ่ายูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะก็ตามดู อ่าหลายช่องอยู่แหละนะคะแต่ช่องที่ไม่เหมาะสมบางช่องก็ไม่อยากคือจะได้เพิ่งกระทายไปแล้วแหละพี่น้องทายไปแล้ว ล่ะที่ไม่เหมาะสมยังไงไม่เหมาะสมตรงที่นะคะ ภาพที่ไม่น่าถ่ายก็ไม่ควรถ่าย ภาพที่เห็นไหมมันเอาไปพูดว่ายายอุ่นมันมันพูดน่าเกลียดมากไอ้คนนั่งหัวฟูฟูหัวโปกโปกนั่งอยู่ใต้ถุนน่ะนั่งอยู่ใต้ถุนใต้บันไดน้ำไม่อาบอือยืออาญานางเว้าอันเอาสภาพของเจ้าของออกมาเว้านะพี่น้องเอาสภาพของเจ้าของมาเว้านั่นแหละก็เห็นให้เขาเว้าได้เนาะบ่สมควรที่จะถ่ายภาพที่ไม่ไม่เหมาะสมของยายอุ่นออกมาลงโซเชียลอันนี้เป็นบางช่องช่องไหนก็คิดเอาเองนะคะแต่ว่ามันก็เรื่องของหมู่เจ้าล่ะว่าตะมูข่อยคนเบิ่งนะว่ามันบ่เหมาะสมนะคะว่ามันบ่เหมาะสมที่ว่าสิถ่ายภาพเหล่านั้นออกมาโอเคก็แค่นั้นล่ะค่ะส่วนเรื่องดราม่าดราม่าที่เกิดจากโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ของ YouTube บางช่องที่ออกไปจากนานะคะ YouTube บางช่องที่ออกไปจากนาและโทรมาหา YouTube อีกช่องหนึ่งว่าสมควรจะไปไหมไปแล้วลุงกับป้าจะว่าไหมโอ้ยเนาะสูมันไม่เกี่ยวกับลุงกับป้านะคะงานนี้ลุงกับป้าไม่ได้เป็นเจ้าภาพถึงจะเป็นลูกเป็นหลานก็จริงแต่ว่าลุงกับป้าก็แค่ลูกหลานไม่ได้เป็นเจ้าภาพคนที่เป็นลูก ของยายก็คือน้าบาทเออน้องเต้ยแม่น้องเบนนะคะหรือว่าญาติญาติของถ้าถ้าว่าจะเป็น YouTube ด้วยกันก็คือโทรไปหาน้องเบนสิคะโทรหาน้องเบนนะหรือว่าคนที่ส่งเงินมาซื้อพวงหรีดก็เหมือนกันนะคะเฮ้ยมึงอย่าให้กูหลายมันเป็นหยังไงกูเว้าแน่ โอ้ยฮานมูนี่ก็ได้นะคะ ที่ส่งเงินมาให้เขาซื้อพวงหรีดจริงๆแล้วใจของเราอ่ะไม่จำเป็นต้องไปถามใครหรอกค่ะงานนี้มันอยู่ที่ความพอใจของเราจะไปงานสีดำนะคะงานสีดำความที่ว่าเราเคยรู้จักเคยผูกพันกันเคยไปคุยเคยไปเว้าจังย่ายเนี่ยย่ายอุ่นแล้วก็เป็นอ่ะผู้เฒ่าผู้แก่ผู้รักผู้ใหญ่ที่ลูกหลานหรือว่าคนผ่านไปผ่านมาที่ไปอยู่หันก็ได้ ย่ายล่ะค่ะได้ย่ายอุ่นที่เป็นที่อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ อ่าเหมือนว่าเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานได้คุยลูกหลานได้เว้าลูกหลานได้เฮ็ดคลิปคนที่เฮ็ดคลิปจากยายอุ่นเนี่ยได้เงินไปหลายหลายช่องอยู่ได้พี่น้องโดยเฉพาะช่องอ่าลุงจิมมี่อ่ะลุงจิมมี่เรื่องจริงอ่ะยายหน่อยตามดูตั้งแต่อ่าตั้งแต่อยู่ประเทศไอซ์แลนด์เฝ้า ช่วงเช้าของประเทศไทยก็จะประมาณตีสองช่วงเช้าของประเทศไทยก็จะประมาณตีสองของประเทศไอซ์แลนด์ยายหน่อยเฝ้าได้พี่น้องยายหน่อยเฝ้าเบิงเฝ้าทารับพรจากยายอุ่นจากช่องลุงจิมมี่ดีบ่ดีก็เอาอันโทรศัพท์เนี่ยไปจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อยากได้คลิปน้องเขาพี่น้องจนดา จนโดนไล่งานช่อง YouTube ไม่เตือนแดงใจวายอยู่สามคลิปพี่น้องแดงใจวายอยู่สามคลิปนะคะว่าคุณละเมิดว่าสันว่าคุณโดนนายคนนี้คนนี้คนนี้แหละค่ะไล่งานช่องไปจนยายหน่อยโอ้ยส่องข่อยน้อยๆนึงเนาะส่องข่อยคนเบิ่งกับฮอดบ่ทันทอดพันสั่งไล่ใดก็ฮอดพันใดก็ซ่างใจดำไล่งานส่องไม่ยายหน่อยโอ้ยน้อยใจเจ้าของจนบืนมาหาเพิ่นบืนมาหาเพิ่นอยู่บ้านกกอกจนได้หูจักยายอุ่นนะคะได้ซื้อหมากซื้อพลูไปให้แกนะคะก็ให้อ่าเงินไว้ใช้อ่าห้าร้อยมั่งพันมั่งนั่นแหละนะตอนตอนนั้นนะนะที่เราไปบ้านกกอกก็เห็นเราหักเล่าตั้งแต่เราบอกท่านนั่นหักเล่าตั้งแต่อันอยู่บ้านกกอกคนพี่น้องยายหน่อยหักเล่าตั้งแต่ยายหน่อยบ้านได้เห็นเล่าพี่น้องนะพอแกจากไปก็นะคะก็ขอไว้อะไรความเสียใจนะคะนั่นแหละก็ไม่น่าจะมีดราม่านะคะก็ไม่น่าจะมีดราม่า จากอ่าคนที่จะไปงานคันเจ้าไปเจ้าไปซื่อๆไปซิดไผซิดมั่นที่สิไปไปไหว้ศพแล้วก็นั่งคุยกับหมู่กับพวกมันจำเป็นบอที่จะโทรไปหายูทูบเบอร์อีกคนนึงล่ะยูทูบเบอร์อีกคนนึงก็โทรไปหาลุงกับป้าว่าสมควรไปบอเพิ่นก็บ่ถือกันละว่าเพิ่นบ่แม่นเจ้าภาพมันบ่มาเรื่องของเพิ่นมันเรื่องของหมู่เจ้าหมู่เจ้าอยากไปหมู่เจ้าก็ไปนะคะหมู่เจ้าก็ไปเออกล้องก็ได้เนาะกล้องที่เคยเฮ็ดกะแบดเบิร์ดเออกะแบดเบิร์ดกล้องนี่ก็เบิ่งได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนะนั่นแหละนะก็เอาเป็นว่านะคะอืม จักสิว่าว่าจังไดแหละขั้นหมูจะไปเงียบๆก็มีดราม่าขั้นป้าบ่ออกมาเว้าก็บ่มีดราม่านะคะขั้นบ่เว้าเลยกะ <laughs> จังไดล่ะ อืมนะ เอาเป็นว่านะคะไอ้ส่วนส่วนเรื่องอันอันเรื่องพ่อใหญ่วางเฮียหน่อยบ่เว้านะคะ อันนี้บ่เว้าลุงเว้าไปแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของลุงที่สิเว้านะคะ แต่ว่าถามว่า <laughs> อยากให้เว้าว่าบ่บ่อยากให้เว้าดอก <laughs> บ่อยากให้เว้านะคะกับบ่อยากให้เว้ากับเพิ่นเว้าแล้วก็สร้างเพิ่นราคานะเออจังไดล่ะ คือเอาบ่เว้านะคะเฮ็ดงานต่อล่ะพี่น้องเฮ็ดงานส่วนเรื่องภายในครอบครัวเขามีหน่อยบ่เว้านะคะ พี่น้องกันจังไดกะ คือจังไดล่ะ ถามว่าพวกพวกเขาเครียดกันบ่พวกเขาผิดกันบ่ผิดกันอีหลีล่ะพี่น้อง แต่คันมือนึงให้เขาสิมาดีกันมันก็เป็นเรื่องของเขา มันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาสิดีกันฉะนั้นยายหน่อยบ่ขอก้าวก่ายในเรื่องนั้นนะคะ ก็ตอนที่มันด่าเป้ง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 กับศูนย์อยู่หั่นล่ะ <laughs> ศูนย์อยู่ แต่ขึ้นมือนึงคือเฮาล่ะพี่น้อง เอาใจเขามาใส่ใจเฮา เอาใจเขามาใส่ใจเฮาว่า อันจังไดล่ะ ทำไปเถอะทำอะไรให้พ่อแม่เราสบายใจนะคะ บ่ฮู้นะพี่น้องเป็นคนจังซี่ ยายหน่อยเป็นคนผู้เอี้ยนะคะ ถึงบางครั้ง คิดกันสิเป็นสิตายกับน้อง น้องตีก็เคยมีพี่น้อง <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกบ้านเขานั่นเขาสู่เขาสู่ย่ามศูนย์นั่นเขาเขาก็สู่ขึ้นคือกันก็เคยมี แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันก็ดีกันคือเก่าสำหรับพี่น้องอะนะคะ ก็เท่านั้นแหละ เออ อ่ะ อืมอึ๊บเออ ตัดตัดตัด ตัดกิ่งให้มันสั้นทำงานไป เว้าพื้นเข้าไปว่าได้เว้าพื้นดอกเว้าถึงดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ พูดถึงอัน อ่า คนที่มักมีดราม่านะคะ มันบ่มีคอนเทนต์หรอบ่จังมาจังต้องการมีดราม่าตรงนี้บ่มีคนเบิ่งบ่นะคะ อันส่วนอันคนที่อันส่งเงินมาให้ซื้อพวงหรีดคือกัน <laughs> จำเป็นบ่นะคะเอาเขาสิใส่ซื้อไผก็สร้างดอกลุงเอ้ยเขาสิใส่ซื้อไผมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาอย่าไปใส่ใจในจุดนั้นกับพ่อนะ จำเป็นชะไหนใครจะใส่ชื่อใครนะคะ อืม จำเป็นชะไหนใครจะใส่ชื่อใครอะไรลงไปก็ได้อะ อะนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องยายหน่อยเฮ็ดเวียกต่อก่อนคันเว้าอยู่นี่เฮ็ดเวียกมาแล้ว ต้องการให้เสร็จต้นนี้จริงๆจะเอาอีกเอาเก็บเก็บละมุดให้ได้ถังหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้ได้ถังหนึ่งก่อนมียายหน่อยจังสิอัน อ่าจังสิพ่อถังมาบุจังสิอวดเบิ่งยังบ่ทันตัดคลิปดอกตัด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 อันอ่าเลื่อยตัดก่อนตัดคือวังหันละเลื่อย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 ตัดบอกลงมากอ่ะให้มันต้นเตี้ยนะ นี่นะคะ ก็ต้นนี้ก็ได้ประมาณ ถังหนึ่งละค่ะนี่ยังเก็บไม่หมดนะคะ จะเต็มถังแล้วแต่ยายหน่อยจะพักผ่อนแล้วให้น้องมาทำต่อ อืม น้องมาทำต่อมาตัดค่ะ มาแต่งกิ่ง เราจะให้น้องมาทำต่อมาแต่งกิ่งต่อนะคะยายหน่อยก็เมื่อยแหละพี่น้องสิขึ้นเมื่อบ้านไปไอต่อคลิปแล้วไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เชิญค่ะ
<laughs> อ่ะหันมาดิไปแล้วเด้อเฮ็ดต่อเด้อบ๊ายบาย